สวัสดีท่านผู้มีเกียรติคณะอาจารย์และครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคน วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ ชุดทดลองควบคุมมอเตอร์ กระแสสลับ สาม เฟส รูปแบบสตาร์เดลต้าควบคุมด้วยมือ สมาชิกในกลุ่ม นายวิริพลศรีโมรส
นายพิรัชชัย สินธุวพันธ์
นายพิรักษ์ ไชยเกษ
อยู่ระดับชั้นปวชสาม สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ นายชัยวัฒน์ยิ่งคำนึง อาจารย์ประจำวิชา นายจตุรพร โพสี
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาชุดทดลองการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ รูปแบบสตาร์เดลต้าควบคุมด้วยมือ สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพชุดทดลองการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ รูปแบบสตาร์เดลต้าควบคุมด้วยมือ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ชุดทดลอง การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ สาม เฟส รูปแบบสตาร์เดลต้าควบคุมด้วยมือ สอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่ สอง และปีที่ สาม สาขาช่างไฟฟ้ากำลังมีทักษะในการต่อวงจร ควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ สาม เฟส สาม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ขาดชุดทดลอง ไว้สำหรับให้นักเรียนนักศึกษา ศึกษาการลดกระแสไฟฟ้าขณะสตาร์ทมอเตอร์ ไฟฟ้ากระแสสลับ สาม เฟส พิกัดกำลังไม่เกิน สิบ แรงม้า
เราขอจบการเสนอเป็นเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ